เออสวัสดีครับ น้อง เฮ้ยน่ากินนะเนี่ยเฮ้ยทำเย็นตาโฟได้ด้วย
น้ำเย็นตาโฟ
เฮ้ยโจ้ให้พี่จอนลวกก๋วยเตี๋ยวให้ไหม
เอาเดี๋ยว
อ่า
นี่นี่นี่
อยากอยากเป็นพ่อค้าไปแล้ว ต้องให้ลูกค้าสั่งก่อนลูกค้าอยากกินเส้นอะไร
เฮ้ย
เส้นใหญ่ครับ
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
เส้นใหญ่เน้นเส้น
เส้นใหญ่เน้นเส้น
ไม่เอาเลือด
เอาก๋วยเตี๋ยวหรือเอาเย็นตาโฟ
เอาเย็นตาโฟแบบเอามาแห้งน้ำขลุกขลิก
มีที่ไหน
นี่เย็นตาโฟแห้งไง
แห้ง
เย็นตาโฟ
อ๋อเข้าใจละก็คือขลุกขลิกอ่ะ
อ่า
เอาลูกชิ้นทุกอย่าง กลมลูกเดียวพอคนขายไม่ชอบ
นี่น้อยจังร้านนี้
เฮ้ยรักบี้สองลูกไปเลย แต่ว่าไม่ใส่เลือดลูกค้าบอกงอกผักเอาไหม
เอาผักนิดนึง
เต็มกลวยเลย ได้ลวกก๋วยเตี๋ยวให้โต้หน่อยวะ เอาเขาดูตรงนั้นเหรอไม่ได้ดูมือ
แล้วดูแล้วเนี่ย เพราะว่าอะไรมันพังพินาศมั่งในหม้อนะ
ดูไอ้รู้เรื่อง
ลูกค้าก็อยากได้ขลุกขลิกแต่ว่าอันนี้มันน้ำลวกเส้นน่ะมันต้องเสด็จหน่อย ค่อยๆหายไป มันไม่ค่อยสะดวกให้ถ่ายพอถ่ายปุ๊บมัน มุดออกดีกว่า
ลงชามแล้ว
ซอสเย็นตาโฟ โบ แล้วก็ลูกค้าเขาจะเอาน้ำนิดหน่อย อ่ะเรียบร้อย
ครับ
เย็นตาโฟแห้งขลุกขลิกน้ำน้อย
ไม่เอาเลือด
ใช่
ผักเขากระดิ่งหมดแล้ว
พิเศษลูกกลมแค่ลูกเดียว
สวัสดีตอนเช้าครับก็วันนี้ครูประทีปเล่าให้ฟังแต่เช้าเลยครับว่าวันที่ สิบเจ็ด นะฮะก็ครบรอบ สามสิบ ปีพฤษภาธมิฬวันครบรอบการฆ่าประชาชนนะครับสามสิบ ปีแล้วเดี๋ยวรอแม่มาเล่าให้ฟังว่าพูดเรื่องอะไรบ้างทีหนึ่งแล้วกันวันนี้ตื่นเช้าต้องไปบรรยายที่เดิมอีกแล้วนี่คือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่ได้ไปกับจอร์จจ็อบเจ๋งนะอ่ะข้าวเช้าวันนี้ครับนำเสนอ เหมือนเดิมใครเห็นอ่าน่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินไหม น่ากินไหมครับ ไก่ปั่น อืม
เช้าวันนี้เหมือนกินแต่ของสีเหลืองว่ะนี่ก็สีเหลืองนี่ก็สีเหลืองนี่ก็ดูสีเหลืองเนยก็สีเหลืองน้ำผึ้งก็สีเหลือง นี่คือก๋วยเตี๋ยวที่เราลวกเองครับเพราะว่าเส้นมันดูแข็งๆนะ อืมกับเกลือเคี้ยวกบได้อยากกินมากมีไข่ด้วยนะ ฟาบ ไม่มีใครตื่นเลย สุดยอดเลย ออมเล็ตชีส อ้ำ ก็ standard เหมือนเหมือนทุกที่รสชาติที่พวกมึงนึกออกอะ
เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกรอบที่แล้วมาฝนตกรอบนี้เช็คอากาศแล้วพยากรณ์บ้านเรานะฮะแม้จะไม่ค่อยแม่นมากก็ตามแต่ไม่ได้แดกกูหรอกรีบมาก่อนครับเดี๋ยวฝนตกขากลับนี่เอาไงวะถ้าฝนตกเนี่ย
เฮ้ย เปลี่ยนที่คุ้นเคยป่ะล่ะ สามแก้วนะ
เทนมมาก่อนไหม เทนมมาก่อนไหม จะได้รู้
อีกแก้วหนึ่งไงดีวะล้นละล้นละ โอเคเหรอ
expert อ่ะ
จากเห็นไม่จะเทโอ้โห จะจะให้กูเทปุ๊บ
น้ำแข็ง
นิดเดียวนิดเดียวเลย
เพิ่มแรงตึงหน้าน้ำเลยนะ
ไหน ไหนกินไม่เค็ม
แล้วเทหมดก็ไม่ได้แล้วแม่งก็ร้อน
นี่ไงวัดวัดแบบความสามารถแล้วเนี่ย
อ๋อทำไม่ได้ห่วยด้วย
วัดความสามารถ expert ไง
ถือว่าได้ได้ได้
ถือว่าได้
ร้อนมันร้อน
ใช่มันร้อน พี่นายกินนะแต่มันจะไม่มีหวานเลยนะ
ใช่
อันนี้คือเมล็ดที่พี่จอร์จบอกว่ามันคือเมล็ดแม็กกี้อ่ะ
เค็มๆเหรอ
มันไม่ได้เค็มเว้ย
กินกินกิน
มันไม่เข้มอย่างที่นายคิดนะเนี่ยขนาดยังไม่ได้คนเลย
มันเบา
มันเบา
เป็นไงอาจารย์
อันนี้เรียกว่าอ่อน
อันนี้กลาง
กลาง มันนุ่มกว่ากลางนี่กินปกติอ่ะ
เหรอ
ไอ้สำหรับผมนะ
คั่วกลางคืออะไร
ก็คือเอ่อเมล็ดกาแฟพอมันออกมาจากต้นใช่ไหมมันก็จะเป็นเม็ดๆใช่ไหมแล้วเขาก็เอามาที่เขาเรียกว่า roaster อ่ะ
อ๋อคั่ว
ใช่ก็คือก็คือคั่วคล้ายๆเปิดเตาคั่วเก่าลัดอ่ะมันก็จะมีคั่วเหมือนเหมือนเราทำอาหารเลยเป็นสีน้ำตาลอ่อนคั่วกลางปุ๊บก็จะเป็นน้ำตาลแดงบางพันธุ์คั่วมากดีก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม
เรื่องนี้มันแตกต่างกันยังไง
รสชาติ
ใช่
ความเข้มของกาแฟเหรอ เกี่ยวปะ
ใช่ความเข้มโน้ต
เหมือนเนื้อได้ไหมพี่เหมือนเนื้อได้ไหมมี rare medium
คือมีดอกมีใบมียาง
ใช่สิ เนื้อวัวเนื้อวัว
อ๋ออ๋อไปทางเนื้อวัว
สเต็กสเต็กไม่ใช่
เขาอุตส่าห์เลือกมา rare medium rare นะก็ยังจะไปดอกใบยางอีกไม่เข้าใจ
เลย
อะไรวะเนี่ย
ไม่กลัวไม่ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
มันเหมือนผลไม้มันเหมือนนี่เปรียบเทียบเป็นมะม่วงดิบมะม่วงกึ่งสุกมะม่วงสุกอ่าแบบแบบนี้จะคล้ายกว่าคือมันมีโน้ตมะม่วงเหมือนกันนะแต่ว่าความฉ่ำความ character มันจะเปลี่ยนไปอืมก็
อาจจะหวานอะไรใช่ไหมสุกก็หวาน
ใช่
อะไรแล้วแต่พันธุ์
อันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปคั่วคั่วหนักมากก็ขม คั่วน้อยก็เปรี้ยวแล้วพอมันเปรี้ยวพอมัน light โน้ตบางโน้ตของกาแฟมันยังอยู่บางครั้งคั่วมากขึ้นไปเรื่อยๆโน้ตบางโน้ตมันเพิ่มขึ้นมาให้ชัดขึ้นมันก็จะเป็นพวกกลางไปสูงบางพันอย่างเงี้ยมันพวกไอ้กาแฟ nutty อ่ะจริงๆไอ้กาแฟแม็กกี้อ่ะมันก็คือมาจากกลิ่นถั่วเว้ยเพราะว่าแม็กกี้มันคือถั่วหมักเป็นซอส แล้วมันจะมีโน้ตถั่วซึ่งบางครั้งบางทีกูเจอกาแฟถั่วแล้วกูก็เรียกมันว่ากาแฟแม็กกี้
ซึ่ง base เป็นถั่วอะไรก็ได้ถูกไหมไม่ว่าถั่วหรือ
มันก็มีเยอะมันเยอะ
เยอะใช่ไหมก็พวกอัลมอนด์อะไรก็ได้
ใช่
ใช่
เฮ้ย สดชื่นสุดๆบอกให้เลิกกินโค้กมากินสไปซ์
น้ำเปล่า
หลังจากนี้มันจะไม่มีใครเชื่อแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว
คือเห็นเป็นสไปซ์กินสไปซ์จนแบบมันไม่เชื่อว่าเป็นน้ำเปล่า
ใช่
มันคือน้ำเปล่า
จริงๆอ่ะพี่จ๊อบไม่น่าพูดคำนี้เรื่องไม่มีใครเชื่อ ไม่น่าทักคนอื่น
ด้วยกาแฟที่มึงกินเนี่ยนะ
อร่อยมากเลยครับ
อ้าวชิบหายเลยมาก่อนทีมงานอีกเว้ยไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกมาก่อนทีมงานครับ <laughs> มาก่อนทีมงานชั่วโมงกว่าโอ้ยตายไม่เป็นไรนั่งนั่งนอนนอนรอดีกว่ามาแล้วฝนตกแล้วรัชเนาะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มาก่อนเวลามันก็ โอเคชิวๆขอชิลกับกาแฟก่อนครับ เออเพิ่งดู Moon Knight เมื่อวันก่อนเรากลับชอบตอนแรกๆแต่พอตอนหลังๆมันก็ใหญ่ <laughs> จอร์จบอกว่าสองตอนแรกเริ่มช้าไปหน่อยแต่เรารู้สึกว่ามันก็เข้าอีหลอบเดิมอะเดินทางเดินทางรีบหารีบหารีบไปทำอะไรสักอย่างรีบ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 เจอคำตอบแล้วก็แค่นั้นอะเราก็เลยกลับชอบสองตอนแรกๆมากกว่าที่มันแบบค่อยๆไปเนอะแบบค่อยๆให้เราแบบคิดว่าเฮ้ยมันคือยังไงกันแน่วะดูมีปริศนาอะไรอย่างเงี้ยที่ดู เอ็ม ซี ยู มาเรื่อยๆมันแบบคุณภาพมันถดถอยลงเรื่อยๆเลยนะแต่จริงๆมันก็ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงยุคก่อนแล้วเหมือนกันก็อย่างก่อนหน้านี้ช่วงทอภาคแรกๆนะก็ห่วยใช่ไหมครับมันก็น่าจะมีดีมีไม่ดีสลับกันไปนั่นแหละส่วนตัวยังชอบโลกิมากๆอยู่นะครับโลกิสนุกสำหรับเราก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันประมาณนี้ยังไม่มีใครมา <laughs> หรือกูมาผิดวันวะไม่ผิดนะเออไม่ผิดหรอก
เนี่ยต้องกล้าเนี่ยมันต้องนวดจริงๆนะพี่ต้นลองเปิดใจดูผู้ชายกันเองคิดอะไรมาก
ใครใคร ใครคอมเมนต์ชื่ออะไร
นั่นชื่อโจโจโจ is happy
โจโจโจ is happy
ใช่
ทำไมภาพมันนึกถึงโจโจ้โจโจ้บ้านนะง่ะ
ใช่
แล้วก็อ๋อยพี่ต้องแล้วลองเปิดใจดู
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่โจโจ้นั้น
เอาไม่เป็นไรไม่ว่าจะโจโจ้ไหนก็ตามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะนวดให้เลย
ไม่เอา จะนวดไม่นวดอ่ะความสมัครใจมันอยู่คนที่โดนนวดนะบอก
เฮ้ยปกติมันอยู่ที่คนจะนวดให้นะมากกว่านะนวดอ่ะมันใช้แรงนะต้องกล้ามันใช้วิชามันต้องมีวิชานะของแบบเนี้ยมัน
อืม ใช่ นวดให้ถูกจุด
เออมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะนวดอะนวดได้นะ
ไอ้นี่ก็เอออไปกับเขา
ก็เขาฝึกฝนมาไงก็ลองดูเปิดใจ
ใช่
นิดนึง
โอ้ยจะพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าลามกอีกมิ้นก็ลองไปให้ผู้หญิงก็ได้กันนวดไหมล่ะไอ้เส้นตรงนั้นอ่ะ
อะตรงไหนอะ
คือมันอย่างนี้
อ่ะมันคือเส้นไหนก่อนต้องอธิบายก่อนเส้นไหน
แล้วเออแล้วเอออเนี่ย
เรื่องนี้มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
เออ
พี่จอร์จชวนต้นกล้าไปปั่นจักรยานเพราะว่าพี่จอร์จอะอยากออกกำลังกายแล้วพี่จอร์จอะชอบปั่นจักรยาน
อืม
ซึ่งจักรยานอะมันจะไม่ใช่แบบเฮ้ยเราปั่นไปเซเว่นนะมันคือแบบเราตั้งใจไปปั่นจักรยานแบบพี่จอร์จไปแบบจุ้ยไปปั่นเสือหมอบอะไรเงี้ยมันก็มีเสน่ห์แบบนึงซึ่งเรารู้สึกว่าต้นกล้าไม่เคยเมื่อวานขับรถมาว่างๆแล้วชวนคุยเฮ้ยต้นกล้าไปปั่นจักรยานพี่จอร์จไหมพี่จอร์จอะรู้ตัวเองว่าจะลดน้ำหนักก็อยากที่จะไปปั่นจักรยานชวนต้นกล้าต้นกล้าก็บอกว่าคือต้นกล้ามีปัญหากับเบาะคืออันนี้สมมติว่านี่คือเบาะ
อ่า อืม อืม อืม
นี่คือขาพอมันลงมามันแทงซึ่งซึ่งในตำแหน่งอันนี้ไม่ทะลึ่งไม่ลามกนะ
อ่า ไม่ทันเรื่องอ่ะ
อ่า
เออมันมัน
เออตามตรงเอาตามสรีระ
มันก็คือเออไส้กรอกแล้วมันก็จะเป็นเรียกอะไรดูดิ
นกกระทา
อะ
กาลิกอะกาลิก
เออ
กาลิก
เออกระเทียม
ก็
มันจะเป็นไส้กรอกมันจะเป็นกระเทียม
เทียม
โอเค
แล้วแล้วมันจะเป็นพื้นที่พื้นที่เปล่าก่อนแล้วก็ค่อยเป็นจุก ซึ่งไอ้พื้นที่เปล่าเนี่ยเวลามันเบาะมันกดทับนานๆอ่ะมึงอ่ะมีปัญหาตรงเส้นตรงนั้น
ใช่
อ่
ซึ่งมันสามารถที่มัน
เส้นเชื่อมกันอะระห
มัน
า
ว่างจุกกับกับกาลิกอะมันจะมีเส้นอยู่อะ
เออ
อ๋อ
มันสามารถที่จะกดกดกดคลายได้นะ
นวดได้อ๋อพี่จอยก็เลยเสนอว่าลองไหม
เออ เดี๋ยวพี่จอนนวดให้
อ๋อพี่จอยนวดให้ด้วย
คือพี่จอนไม่ได้ถืออะไรไง
ก็คนกันเองไง
ใช่คือเราเราก็รู้สึกว่าเออมันเราสนิทเรามองข้ามตรงนั้นได้
อืม เออ
เออแล้วเดี๋ยวเราเออนวดคลายจะได้แบบ
เออมันมันจะได้เป็นคนที่คุ้นชิน
สบายใช่จะได้สบาย
ไม่ต้องแบบว่าเป็นคนอื่นไง
เออสบายแล้วมึงเนี่ยพิงกูจังเลย
<laughs> เนียนเชียว
ไอ้บอกว่าสนิทเลย
<laughs>
นี่แหละเรื่องราวก็ประมาณนี้ นี่คนอื่นเขาก็เชียร์นะเพราะต่อไปพอมันตึงไปมากๆอ่ะแก่ไปต้องกล้าจะลำบากแล้วต้องกล้านะจะ regret ที่วันนี้ไม่ยอมให้พี่จอร์จนวดให้
อืมนั่นก็ยอม regret ดีกว่าดีกว่าให้พี่จอร์ดเอาหนังหลังมือมาโดน garlic ด้วยไง
มันไม่โดน
โดน
กูก็ไม่ได้อยากจะสัมผัส garlic ของมึงมันมันมันก็มันมันทำได้อ่ะ
จุ้ยจะเป็นเป็นเป็นจุ้ย
มันทำไม่ได้
ไม่ถ้าจุ้ยนอนคว่ำแล้วจุ้ยยกตูดให้พี่จอร์จหน่อย
อ่าฮะ
เสร็จแล้วพี่จอร์จก็ถลกมันใช่ไหม
ถลึกอ่าฮะ
ใช่คือคือกระเทียมอ่ะมันก็จะไปด้านตามแรงโน้มถ่วง
อ่าถูกต้อง
พี่จอร์จก็สามารถที่จะคลายให้ได้
เท่ากับ อ่ะแต่เท่ากับว่าพี่จอยก็จะต้องเห็นรูรูจุก
จุก
จุกหลุดจุก
รูจุกมันก็จะอ้าอยู่ข้างหน้าสวัสดีพี่จอร์จอยู่
เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ดอกไม้มาปิดไว้
เออ
Say hi
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันลำบากว่ะ
นี่คุยเล่นคุยเล่นออกมากินข้าวแถวโรงแรมนี่แหละเพราะว่าน้องๆเขาตื่นกันสายก็เลยไม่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 ทันกินข้าวที่โรงแรมไงเราก็เลยกินอีกทีแม่งเลย
โหกะเพราน่ากินมากเลยอะมิน
ใช่อร่อย
อร่อยไหมกะเพรา
ผมว่าก๋วยเตี๋ยวชามนึงกะเพราชามนึงดีกว่า
อืม อร่อย
ส่วนของพี่จอร์จเตี๋ยวต้มยำ
ต้มยำบูดหรือเปล่า
ไม่แต่บอกเขานะว่าไม่ยำ
ไม่ยำ
อืม
ต้มยำแต่ไม่ยำ
ว่ายำเอง
ยำเอง
อ้าวเตรียมตะเกียบเตรียมช้อนที่บ้านคุณให้พร้อมเราจะไปพร้อมกันรอบเช้านั้นถือว่าไม่นับเพราะว่ากูนั้นยังไม่มีสติเลยด้วยซ้ำไปแบบ ไปแค่งกอ่ะ
หนอว่าไปคือกิน
เออเชี่ยจะจ่ายตังค์ไปแล้วเออเอาให้เอาให้คุ้มหน่อย
อืม
เกี๊ยวกรอบลูกชิ้นเนื้อหมู
อืม
เออกินดีกินดีอ้ำ โอ้พี่ชอบเส้นแบบนี้ว่ะ
ดูดีนะ
อืมเส้นเขาดีว่ะ
ดูดีเลยดูดีมากเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โหเฮ้ยมันลื่นคอหมูนุ่มเนียนหอมเส้นไม่เละน้ำซุปมีหัวไชเท้าเนี่ยอากาศชื้นๆแบบนี้มันอึดอึดอัดอะ เออได้ซดน้ำซุปคล่องๆแล้วมันดีเหมือนกันว่ะ ต้นกล้าถ้าเปลี่ยนใจก็บอกพี่จอนนะ
ไม่เปลี่ยน
ต้นกล้ารู้เบอร์ห้องพี่จอนอยู่แล้ว
พอพี่จอร์จพูดถึงจักรยานนี่คืออยากให้ทุกคนในออฟฟิศได้ออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานจริงเว้ยมึงเปลี่ยนโลก
พูดแล้วมันก็จะยาวคือ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องจักรยานเดี๋ยววันหนึ่งมาโม้
ไม่เคยถ่ายเลยครับ
ถ่ายเลย ถ่ายซะหน่อยมีเวลาพักสิบนาที นี่อันนี้ยังถ่ายทอดสดอยู่นะอันนี้ยังถ่ายทอดสดอยู่แต่แบบพักสิบนาทีครั้งสุดท้ายแล้ววันนี้หวังว่าคนที่ได้ฟังรอบอื่นๆก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับการบรรยายของผมแต่ละรอบนี่ก็ไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยเหมือนเดิมข้อมูลคล้ายๆกันเกินบ้าง
โจวลกสประจำวันนี้คือซูม ที่แรกว่าจะวาดมืออย่างนี้วาดมือแล้วก็มือถือแล้วก็เป็น gesture แบบเนี้ยรู้สึกว่าสีนิ้วที่เรียงกับมือที่ทำอย่างเงี้ยมันเท่ดีวาดไปวาดมาแล้วรู้สึกว่ามันอึมครึมยังไงก็ไม่รู้แล้วมันก็เหนอะหนะอารมณ์ข้างในมันไม่นิ่งอะมึงมันเลยไม่อยากมาปั้นไอตัว anatomy อะเพราะว่าเราไม่ถนัดอะงั้นตีความใหม่เลยช่างแม่งเอาภาพใหม่ภาพใหม่ก็เลยเป็นคำว่าซูมที่สุดที่เรานึกถึงคือเขาเรียกอะไร microscope หรือว่าก็คือเอ่อจุลทรรศน์ใช่ไหมคือจุลทรรศน์มันดูเป็นอะไรที่ภาพลักษณ์มันดูเป็นแพทย์มากมันดูเป็นนักเคมีมันดูเป็นนักวิทยาศาสตร์มากในมุมมองของเราคนเดียวนะมันดูหรูหราซึ่งเราก็เลยพยายามวาดให้มันมีความเพ้อเข้าไปนิดนึงมีความ action แต่จริงๆไม่ action อะไรให้มันเป็นความรู้สึกว่ามันแบบ วูบเข้าไปอะไรประมาณเนี้ย นั่นเอง
ถึงบ้านครับผมมีธุระอีกตอนบ่ายสองข้าวกลางวันของอิสระวันนี้นำเสนอ ตึ๊บ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับผมของเด็ดของเด็ดมะระมะระ อืม เป็นรถเข็นแบบป๊อกๆนะครับขายอยู่หน้าปากซอยรสชาติก็ตามมาตรฐานรถเข็นป๊อกๆเลยชอบ ดีครับ ข้าวกลางวันอิสระวันนี้ <laughs> เหมือนเดจาวูเปล่าอันที่สองครับผม ข้าวมันไก่ เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงซะก็ไม่อิ่มเราก็เลยมีข้าวมันไก่เตรียมไว้ซัดโฮก อืม แล้วซดกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะอือหือแซ่บนัว อาม อืม
ขณะนี้เป็นเวลาสามนาฬิกาเฮ้ยไม่ใช่สิบ่ายสามโมงหรือว่าสิบห้านาฬิกาพี่จิ๋วได้เดินทางมาถึงแล้วพี่จอยกำลังเดินออกไปรับพี่จิ๋วนั่นคือรถของเรา เฮ้ยอ้วนมาแล้ว
ไม่จุด
ไม่จุดทำท่าไม่จุด
ไม่จุด
ไม่จุด
เมื่อกี้พี่ขับงี้
แปลว่าอะไร
ขับเลยไปแล้วก็เลยมา
อ๋อใช่มันอยู่ตรงหัวโค้ง นึกว่าอ้วนซิ่ง
ไม่เห็นไม่ซิ่งไม่ซิ่งเลยขับช้ามากแล้วก็เลย
อืม
คือเห็นแต่ป้ายร้านอาหารไม่เห็นชื่อโรงแรม
พี่กำลังคุยกันเลยว่าเอ้ยจะออกไปคาเฟ่หาอะไรนั่งนั่งเย็นๆกัน
เอ๊จะว่าไปเราไม่ได้ทำ คิว แอนด์ เอ เลยนะไหนๆก็ไหนๆเริ่มทำดีไหม คิว แอนด์ เอ ค่อยๆถามมาทีละวันแล้วกันเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วเราก็จะค่อยๆทยอยต่อไปเผื่อวันไหนเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนหรืออะไรไงอย่างน้อยเราทำ คิว แอนด์ เอ ได้เนาะจะได้เป็นการสื่อสารสองทางด้วยนะครับไปเริ่มเดี๋ยวไว้อ่านของวันพรุ่งนี้ <laughs> แล้วเขาก็จะตอบมะรืนนี้แค่นี้แหละไว้เจอกันทุกคนวันพรุ่งนี้อิสระคิดว่าจะดูหนังอินเดียอยู่ยังไม่ไปสู้เมเลเนียเพิ่มใน Elden Ring นะขอไปดูหนังอินเดียก่อนเจอกันเดี๋ยวไว้มารีวิว
แม่เหมือนมา afternoon tea กันเลยเนาะ
เหมือน เหมือนอยู่อังกฤษ
ถามว่าตอนนี้กี่โมง
ตอนห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งแล้วร้านกำลังจะปิดแล้วเป็น evening tea แล้ว
โอ้โหแต่ดูดีมากนะ buttercream เนี่ย homemade แยม แล้วก็คนละชิ้นใช่ไหม
ใช่ ใช่
ของพี่จอร์ดคือสิ่งนี้ ก็คือเป็นแป้งครัวซองที่ใส่โมเข้าไปใน cube แล้วก็อบครับ
ครัวซองคิ้ว
แล้วก็กินกับ buttercream แล้วก็แยมสตรอเบอรี่ จะรู้สึกว่าเราตะมุตะมิมาก
อืม
อ้วนโซโซกันทรงซา เฮ้ยพิธียกน้ำชาปะเนี่ย
ยกไปแล้ว
เชื่อเหรอ
ยกไปแล้วได้ซองเยอะแล้ว ชอบ
เออเป็นพิธีที่ชอบมากอยากจัดทุกปีเลย
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่วันเกิด
อ่ะจะป้อนพวกมึงแล้วก็จะไปเจอกันที่เนื้อแล้วนะโอ้ดูดีนะ บาดเข้าไปเมืองเนยอ่ะกลับไปต้องไปขึ้นเขียงอ่ะพี่จอร์จยังไม่ได้ไล่ต่อ personal trainer เลย เลย
เอาภาพนี้ให้เทรนเนอร์ดู
อื้อหื
พี่
อ ความเนยแบบฉ่ำไปทั่วปากตบด้วยชาซะหน่อย
ทิชชู่ติด
มันยังไม่พอใช่ไหมล่ะ จัดไปหนึ่งสกูป
ข้าวมื้อหนึ่ง
แต่แคลอรี่เกิน
เรียกได้ว่าดูถูกไม่ได้นะครับ body แบบนี้
ทำไมคะ
เออ
กว่าจะบ่มมาได้นี่หมดตังค์หลาย
คือ ของผม luxury นะครับ ผมเป็น body แบบ luxury style ไม่ถูกนะกว่ากูจะมาถึงจุดนี้ อ้าม ได้ไอติมมาไม่ใช่เลยว่ะ สุดยอดเจอเนื้อครับ ฮันโซได้ฮันโซหน่อย เอาเลยนะ
โซนี่
เอาเลยนะ นี่ตรงนั้นมัน โหชมพูสวย
อู้ โอ้
อืม
อารมณ์เจาะแล้วนะแล้วว่าได้
ละลายอร่อยมากเหมือนเหมือนเนื้อเขาหมักหมักอะไรบางอย่างมาอืมแล้วก็รู้สึกว่า grill กำลังดีอันนี้ medium rare
แล้วพี่นายสั่งอะไร
Bone marrow
ไข่กระดูก
ไข่กระดูก
เขาบอกคอลลาเจนอ่ะมันมีคอลลาเจนใช่ไหมคือกินแล้วแบบหน้าเด้ง
หน้าเด้งแล้วอ้วนด้วย
ลดอายุ ลดอายุเพิ่มคอเลสเตอรอล
โอ้โห มันคือมันคือไขมันใช่ป่ะพี่ในกระดูกใช่ไหม
ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพี่จอยก็ไม่แน่ใจพี่จอยไม่แน่ใจ nutrient จริงๆอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีน้องๆในแชทมาช่วยบอก
มาบอ
ว่า nutrient จริงๆในไข่กระดูกมันเป็นยังไงเป็นยังไง
คือมันกินยังไงวะ
มันต้องปาดมันต้องเอาขนมปัง
ขนมปังมาปาดอ่ะจอร์จเอาไหมเดี๋ยวนายตักให้พี่จอร์จ
ไม่ไม่มึงกินเลยกินโซเลยกินโซเลย
กินโซนี่
เออ
เออว้าว
โอ้เดี๋ยวมันมันเด้งมันเด้ง
เป็นอร่อยนะครับ
tenderloin
หนูค่ะ หนูค่ะ แป๊บนึงนะพี่
เฮ้ยแตกเฮ้ย แล้วเมื่อกี้มันนั่งบนเนี่ยสโคนมันกำลังเด้งอยู่ในท้อง
ไม่เป็นไรชิ้นแค่นี้เอง
ประเด็นกูโกรธเลยไหม ชวนมัน honey toast ปกติไม่เคยปฏิเสธด้วยเลยมันบอกว่าพี่น้อยกินสโคนมาแล้วไม่ไหวว่ะแล้วก็เพิ่งมาเห็นเนี่ย กูโกรธมันมาก
คุณหมอเฟิร์นค่ะนายขอโทษ
ได้
นี่ ว้าว
ไหนๆกินแล้วก็เอาให้หมอแบบต้องเลียจออ่ะ หมอต้องไปตามกิน
นี่อะ อืมพี่จอยพี่ต้องลองกินอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยร้านนี้ดีนะคนกินเนื้อเข้าไปชักดิ้นชักงอทุกคนเลย
พี่จอยต้องกิน
พี่จอลองชิมไหมล่ะ
เออเออ
หนึ่ง
อร่อย
ขอขอขอชิมของต้นกล้าหน่อยนะ
สไลซ์
ขอ spoil ตัวเองสักสักหนึ่งคำ
นี่เลยเนี่ยช่ำๆ
ขออนุญาต Have a good day นะครับพวกมึงครับ อืมหืม โหมันฉ่ำแบบแตกซ่านในปากเลยมันจุยส์หนักจริงมันจุยส์เหมือนแบบแบบร้านเขาไม่ได้ทำอย่างนี้นะแต่อารมณ์มันเหมือนเขาอัดสเตียรอยด์ใส่วัวเนื้อมันฉ่ำแบบ super boost อะโห เดี๋ยวเจอของกู เดี๋ยวกูมีของกูถือว่ากำไรแล้วหนึ่งคำ ไอ้ต้นกล้ามันเหยียดพี่
อันไหนเล้งจานประกาศ
ไอ้ต้นกล้ามันล้อพี่
จุนหลี
สั่งสั่งแต่จีนจีนอาหารจีน
ไอ้ต้นกล้ามันล้อมินไอ้มินไอ้ต้นกล้ามันล้อพี่จอร์จ
ก็ดูแต่ละอย่างที่พี่จอสั่งนี่
คือ
แต่เสื้ออีกอ่ะ
คือกูใส่เสื้อลายชุนลีคนอื่นเขาสั่งเบียร์สั่งอะไรกูสั่งชาร้อนคนอื่นสั่งเนื้อกูสั่งกะหล่ำปี
มีอะไรอีกเล็กอีก
และเมียกูสั่งเล้ง
ร้านสเต็กไม่กินกินเล้ง นึกว่ามาร้านข้าวต้ม
เจอกันพรุ่งนี้พวกมึงสวัสดี